ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่ง ที่ได้พาพี่พาน้องมา เอาเขาเอาน้ำมาให้ น้องๆเพื่อนนี่แหละครับ ไปครับ พาพี่พาน้องไปให้อาหารน้ำกัน กับเขาวก็มีปลากระป๋องกับข้าวสวยดีแหละครับ กะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมอบอาหาร เม็ดอาหารปลากระป๋องมานำนะครับ กับอาหารเม็ด ก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บุญกุศลที่เพิ่นเฮ็ดก็ให้เกิดกับเพิ่นกับครอบครัวของเพิ่นนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยครับ ไปครับ ไปให้น้ำกัน อ่า ครับแม่นี่เพิ่นกะมีคนเอาไป เมื่อละครับเหลือแต่น้อง ตัวเดียวนี่นะครับ ก็สีเหงาอยู่ดอกเพิ่นก็อยู่ตัวเดียว ก็เลยว่าสิหา หมูให้เพิ่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ มาครับมาหาอาหารแล้วกัน มามา มา โอ้ยไปแย่กันกินอยู่นะ โอ้ยดำดำมาพี่เอาเอา ดำมาเลยนะ โอ้ยกินหมูดอกคอร้ายก็ดอก โอ้ย กันละเว้ย ครับกับเขามาซื้อมือแล้วครับให้เพิ่น เอาเขามาให้เพิ่น อยากหวงกินอยู่เด้แม่เพิ่นนี่ นี่ก็ได้กินนี่ก็ หัดกินแล้วครับนี่นี่น้อยนี่ เหลือตัวเดียวครับแม่นี่ เหลือตัวเดียวอัน เหลืออยู่พุทตัวเดียวนี่แหละเพิ่น มีผู้มาเอาบ่าวการก็บ่เห็นดอกครับว่า มีไผมาเอา เพราะบ่าวการก็บ่ได้อยู่ ก็ได้ฮู้แต่ว่าเขาว่ามีคนมาเอานะครับ ก็ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละครับให้เพิ่นมีคอกอันมีบ้านมีซอกอยู่ ที่เหลือก็ ดูแลไปครับ ตามอันนี้เฮา ไปกินกินกิน อิ่มแล้วบ่ อันนี้อันนี้ ครับ รุ่นนี้เพิ่นก็มาแบ่งเอาไปเลี้ยงนะครับบ่าวการก็บ่เห็นดอก แต่ว่าก็ดีใจน้ำน้อง น้องๆเพิ่นที่มี อันนี้ มีบ้านอยู่นะครับ เหลือก็เหลือตัวเดียวเลยนะครับคือสิเหงา เออเป็นอีหยังเขาคือบ่เอา <laughs> ครับก็ได้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ ยึดตนเพิ่น ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่มอบ อาหารให้น้องๆนะครับให้เพิ่นได้กิน ให้เพิ่น มีชีวิตอยู่ต่อไปครับ เพื่อ ก็ขอให้ร่ำให้รวยแล้วครับ บ่การก็บ่มีหยัง ก็มีแต่คำอวยพรดีๆเลยนะครับที่มอบให้พี่ให้น้องเฮา ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไสมาไสก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ มีความเจริญ นะครับ ตัวนี้ก็สิได้เบิ่งคือกันล่ะครับเบิ่งคือเก่า บ่มีบ้านก็ซ้ำมีบ้านล่ะครับอยู่นี่ก็เบิ่งอยู่ เรื่อยๆ <laughs> เนาะ อ่า ครับก็ได้เลี้ยงเบิ่งเพิ่นแล้วก็ เบิ่งคือเก่าล่ะครับบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นดอก ก็มาซองมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆล่ะครับ บ่าวการก็บ่คิดหรอกครับว่า สิมี พี่มีน้องที่ มีจิต เมตตาอยู่หลายนะครับ เพราะว่าบ่าวการ เฮ็ดช่องมานี่ก็เพื่อน้องๆนี่แหละครับเพราะว่าณมื้อหนึ่ง เกิดบ่าวการ บ่มีบ่หยัง ก็สิมีพี่มีน้องสิคอยดูแลเพิ่นนะครับ สิคอย มีอาหารอาหาร ก็ถือก็ขอบคุณล่ะครับนั่น ผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ที่มอบ แบ่งปันมาให้น้องๆ เพื่อเพิ่นต่ออายุเพิ่นไป ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาส่ำนี้ล่ะ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขุสุขคนครับขอบคุณ ที่ติดตามช่องน้อยของเบาการ ก็บ่มีหยังหลายครับ แล้วมือสุเวียน <laughs> นะน้ำๆทำไมเขาไม่เอาน้องไปฮะถามมึง หนูก็น่ารักอยู่นะ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับกับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปฮะ มาแล้วบ่ฮะ